ขุดปูนะครับยาย
ไหนไหน
เนาะขุดตัวเนาะ
ยายเขาเยอะ
ถ่ายคลิป โตจิโต
ไอ้ที่ไอ้ข้าเจ้านี่
มาดูยาย ดูแต่เสียมก็รู้แล้วสองประโยชน์
ถ้างั้นเราเคยพลายจะนี่มองมันทุกที
ดู
ดูเจ๊นู่นนังตะซอรู้ดู
จิโต
ดิปรือเฮ้ย
ถ่ายวิดีโอถ่ายมันยังเจ้านั่น
นู่นนังตะซอนู่นเจ๊
โอ้รู้สึกจะลึกนะรูนี่นี่
จานเมก็เลี้ยงตุตร ถ้าทอดไตรโอ้ยมันจะในมันถอดเนี่ย
โอ้ลึกเลยลึกเลย
แม่
หายรูแล้วมั้ง แต่เยอะนี่ขุด โอ้หนูยังไม่หาย เจอที่มันอยู่แล้วโพรงใหญ่
รู้เลยบ้านบอกกระดามโนบอก
ตรงหลังนี้โน้
บ้านตะมุนน้องโบซี
ใครที่อ้าย
เฮ้ยเรียไอ้เฮ้ยตีอะสลอบบนพิมพ์ซะ เตบัดเฮ้ย หน้ากระดามอะไร มันเคย ปรุงจ้า
โอ้ยายขุดไปแล้วไม่เจอกระดามนะครับ กระดามไม่มี โอ้แห้วแล้วเดี๋ยวหารู้ไหม
เอ้ยไอ้กีชาอันนี้ไอ้กีชาค่ะ อันนี้
นี่ยายนี่ยายนี่ตัวเล็กหน่อย
โอ้รูจริงแต่
เอาไหมนี่
มันคุม
นี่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 อันนี้มันเจอเต้
แต่มันคุมกำลังที่
แต่นี่มันเจอนี่
มันเท่า
แล้วจี้มือวามเจอ
เวีย มันคุม ตุ้ยหนึ่งปี
อันนี้คุ้มไหมเจ้า
นี่
ดูสิดูมาอีกอันหนึ่ง ไอ้เมื่อกี้ขุดไปไม่มีกระดาม เสียแต่พลังฟรี อันนี้น่าจะตื้นหน่อยถึงแล้วนี่ โอ้อันนี้อยู่อยู่ เรียอยู่มันเอ้กระดามเดี๋ยวดูกระดามกันแป๊บหนึ่ง นู่นไปนู่นแล้วตึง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  เออตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กอะไรรูมันตื้นเนี่ยตัวนี้อันหนึ่ง ตัวนี้เล็กหน่อยตัวนี้กระดามเล็กแต่น่าจะไม่ค่อยลึกหรอก จากประสบการณ์ ที่ยืนดูคนขุดมานานแล้วไม่ใช่ขุด ยืนดูคนขุด นี่ถึงแล้วแป๊บเดียวไหมตื้น ถ้าแบบนี้ตื้นแน่นอน อยากลองฮะกลางบ้านก็ได้แล้วนี่ รูนี่ แต่เล็กหน่อยรูนี่เล็กแต่รูนี่อยู่แน่นอนนี่ ถึงเล็กไปหน่อย ดูยายขุดอีกรูหนึ่ง
นี่นะกระดามอาจ
เนี่ยตื้นนะไม่ขุดสามทีถึงแล้ว นี่ ตื้นๆเลย ก็ตัวก็ไม่ได้เล็กนะก็ เอ๊ะพอกินเลยนี่มันๆเลยแซ่บ เนี่ยยายนี่ ยายไม่ขุดบอกว่าโปรงตุ้ย โปรงตุ้ยก็คือรูเล็ก เนี่ยดูแต่เสียมก็รู้แล้ว เสียมเฉพาะกิจ ยายเล็กขี้เกียจขุดอีกบอกไม่คุ้มค่าขุดนี่นี่ยาย นี่เนี่ยนี่น่าจะได้อยู่นี่
ตูได้เฮีย
ตุยเต้
เดี๋ยวมันเน่า
ไงบอกว่าไม่ขุดขี้เกียจ ตัวนี้ไม่ขุด
มันก็พอ มันโต ไต
นี่นี่นี่
นี่เวียงเน่าไว้
โอ้ นี่เอาแล้ว คอยดูกี่ที
นั่นพาเวียงเน่ามือ
โน่
เน่าอย่างหน้าตัว
ยายบอกว่ามันมันไม่อยู่นะมีแต่จิ้งหรีด มีแต่จิ้งหรีด อ่านี่อยู่แน่นอนเนี่ยนี่อยู่แน่นอน รูเซอะเซอะอย่างเงี้ยอยู่ รูเซอะเซอะ อยู่แน่นอน ยายบอกว่าน่าจะลึกหน่อยแหละตัวนี้ น่าจะใช้ได้อยู่ ยายบอกว่าเจรู เจรูบลาโต เจรูจาจีตรงเมียนาเกลือจีตรงเกินนี่ยา อุ้ย โดนแล้วครับกระดองแตกแล้ว เกราะแตกเลยกรึบ อืมกรึบเลย
ยอมนะตัว
โอ้ เดี๋ยวล้วงเอาเองมันยั่วอย่างน่าไหมนี่ละเงือบเฮ้ยไงทำมันยั่ว
เงียบเหยตัว
จะมันอยู่ตะโบะไหมเนี่ย
พอให้แม่นลูกให้แม่นตัว
นี่ ยายขุดเละหมดเลยยายบอกว่าขี้เกียจล้วงเอาตายแล้วบอกขี้เกียจล้วงโอ้
โอ้ยเงี้ยเฮ้ยแม่
เออไม่ขุดแล้วยายบอกว่าพอแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยแค่นี้แหละครับ